มา กินข้าว
เขายัง
ครับแหนมหมู
เอาบรรยากาศสิ
ครับ
ตักไปล้างเด้อมึงเศร้าเมื่อมาล้างที่สิ
เออก็ล้างปัดเจ้าปัดก็ยังอาบน้ำก็จุ่มอาบไปสนะ
เอาถ้วยซ้ำแม่มันล้างลงนี่มึงสิล้างย่ำจังไดย่ำตักใส่กับตักอยู่แม่
ปัดน้ำเจ้าสิว่าแต่ผมปัดน้ำเจ้าน่ะอาบน้ำ
อาบมันบ่เป็นหยัง
ปัดอาบน้ำปัด
ปวดท้อง
ล่องจุ่มอาบน้ำกันเน่าคือกันตัว
ห่วย
แต่ถือว่าว่าแต่ผมผู้เดียวเห็นหยังกัน
มันบ่แม่นอาบนั่นได้อยู่แต่ว่าถ้วยซ้ำมันเศษอาหารมันไหลลง โอ้ยก็หูเรื่องนะแม่อัน เศษอาหารกับโตคนเด้อ
เศษอาหารไหลลงซ้ำเนี่ยมันกับว่าสิเน่าไว้ไปว่าปานนี้ดอก
อย่ามาบอกจังสัน เดี๋ยวกูบอกโจ้จัดการมึงเดี๋ยว
เว้ากับเว้าแต่ผมผู้เดียวบัดจะขวางลงอาบน้ำจุ่มอาบผัดบ่เว้าจะขวาง
ประเทศตลอดแต่ว่าการเศษอาหารแต่ยังว่าเศษอาหารมึงเข้าใจว่าเศษอาหารวะ
มันก็บอกว่าสิเน่าไว้ปานนี้น้ำน่ะ เจ้าเข้าใจว่า
กูก็บอกว่าให้ตักมันขึ้นมาได้
เราวัดเว้าใส่ผมครับ
ไม่แล้วกูจะบอกว่าย่อจัดการมึง
ว่าผมเอาละถ้วยไปจุ่มในน้ำย่านน้ำเน่ามันก็บอกว่าสิเน่าไว้ปานนี้ปัดจะขวางอาบน้ำ ปัดไปล่องอาบจุ่มสบู่ล่องอาบน้ำปัดเพื่อบ่เว้าแต่ของมาเว้าผม
จัดการมึง
ปัดน้ำผมเอาไปจุ่มแต่เว้าแต่ผมผู้เดียวครับเลยเว้าเถียงกันครับ ลูกสะใภ้หน้าผมแหละเพิ่นมาเว้าผมมา
มึงอย่ามายากต่อนะ
นี่แหละว่าอยู่ทงหน้ามันก็ยากกันจังซี่ครับ ผิดกันเว้าผมเดี๋ยวปัญหาเสียค่าไฟซอยกันอยู่นี่ มันได้กับเครื่องชาร์จแบตโทรศัพท์ เสีย มันบอกว่าสิเน่าไว้ปานนี้ดอกน้ำมันน่ะปะแจ๊สของปัดล้ม จุ่มอาบปัดสบู่ เว้าแต่ผมผู้เดียว ความหมายเป็นจังซี่ครับ ปัญญามเราลงอาบน้ำเราถูสบู่เราลงจุ่มอาบปัดคือบ่ย่านน้ำเนาะ เศษอาหารมันกับเจ้าละแห้งคักเจ้าแห้งสบู่ลงจุ่มเหมือนตัว ปัจจุบันบอกแต่ผมผู้เดียวเฮ็ดหยัง ไปถามเจ้าเนี่ย พระเจ้าอาบน้ำสบู่ลงจุ่ม <coughs> สบู่เนี่ยคักก็เศษอาหารซ้ำ เศษอาหารมันบ่ซะสิเน่าไว้ปานนี้เด้อ <coughs> จะบอกรถ